หลายคนพากันตกอกตกใจค่ะเพราะว่าทางด้านของอดีตนักร้องไมค์ทองคำนะคะมีการโดนรุมทำร้ายหมดสติค่ะหลังจากที่ตัวเขาเนี่ยเข้าไปช่วยลูกน้องล่าสุดอาการน่าเป็นห่วงเพราะว่าสมองได้รับความกระทบกระเทือนค่ะเรื่องนี้อย่างที่บอกค่ะหลายคนก็ตกใจมากๆนะคะคือล่าสุดเนี่ยเพจดังก็คือเพจคนลุกทุ่งมีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะบอกว่านายคมสันต์คิวเข้มอายุ38ปีอดีตนักร้องไมค์ทองคำโดนรุมทำร้ายหมดสตินายคมสันเนี่ยคือเหมือนว่าเป็นอดีตนักร้องจากรายการไมค์ทองคำนะคะที่เคยมีผลงานแล้วก็อยู่ในกลุ่มฟ้อนใส่แคนที่มีเพื่อนซีอย่างคุณกบสุพจน์นะคะโดนทำร้ายร่างกายที่อำเภอบ้านไผ่หลังจากที่ไปถามคู่กรณีรุมตีลูกน้องจนน่วมเลยว่าตีลูกน้องเขาทำไมดันถูกทำร้ายจนสลบค่ะโดนสวนกลับเลยนะคะขณะนี้เนี่ยอาการก็ยังคงทรงๆอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากสมองเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนในขณะที่ต้องบอกว่าตอนนี้ญาติรู้ตัวแล้วนะคะรู้ตัวคนกระทำผิดแล้วเตรียมที่จะดำเนินคดีในทางกฎหมายอย่างถึงที่สุดค่ะเพราะว่าน้องนายเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการทะเลาะแต่อย่างใดนะคะเพียงแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเข้าไปช่วยถามด้วยความห่วงใยเป็นห่วงลูกน้องนะคะแต่ตัวเองเนี่ยกลับโดนทำร้ายซะเองค่ะก็ถือได้ว่าอาการค่อนข้างหนักเลยทีเดียวค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ